สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนปี 2568 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาดูกันว่าความรักของชาวราศีมีนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอดู พลังงานหลักพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ ชาวราศีมีน ไพ่ Strength ขึ้นมาเนาะ ช่วงเวลานี้นะคะ นกมองว่าตัวคุณเองสามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ ได้นะคะนะ หรือว่าเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก็ได้นะคะ สามารถที่จะแบบ คอนโทรลอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ สิ่งรอบข้างนะคะ ไพ่6ถ้วยนะ มีพลังงานของ สิ่งเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ คุณอาจจะหวนคิดถึง เรื่องเดิมๆนะคะ หรือได้กลับไป สถานที่เดิมๆ เพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้เจอกันนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนที่รักที่ผูกพันนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยในช่วงนี้ พลังงานของคุณเนี่ย คุณเป็นที่รักนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ไพ่9ถ้วยเนี่ย เป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนา มีคนอยากเข้าหาคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์ แล้วก็คุณมีความสุขนะคะ มั่นใจในตัวเองเนาะ ความรักเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนมีเสน่ห์นะคะ มีสิทธิ์เลือกนะ อยู่ในจุดที่เลือกได้นะคะ เป็นคนฮอต เป็นคนสวยคนหล่อนะ นกมองว่ามีคน อยากจะกลับมาในชีวิตคุณด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่าๆนะ คนที่มีความแตกต่างกัน ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาติได้นะคะ คนคนนี้เขาก็ยังรักยังคิดถึงนะคะ แล้วก็ยังผูกพันกับคุณเนี่ย คนคนนี้มีโอกาสที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้เนาะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยู่กับตัวเองได้แล้วนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ คุณมีตัวเลือกเข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณฮอตสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่มีคนเก่านะ เขาอาจจะกลับมานะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย มองว่า คนคนนี้เขา คลั่งไคล้คุณมากนะคะ เขา crazy คุณมาก เขาเกรงใจคุณ นะ เขาตกเป็นของคุณไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของหัวใจเนาะ มีการที่แบบอยากจะมาเจอคุณนะคะมีความคิดถึงนะอยากมาเจอหน้านะคะอยากมาพบมาสบตาอะไรประมาณนี้แล้วตัวเขาเองเนี่ยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แหละแต่เขาก็ ใจเขาอยู่ที่คุณน่ะนะ ก็คือเขาอยากไปต่อนะคะอยากเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันเขาก็คงอยากมาเจอแล้วแหละนะคะ โอ้ไพ่สองถ้วยนะคะเขารักคุณนะคุณคือคนที่เขาอยากจะ ชนะใจได้นะคะอยากที่จะมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะเหมือนคุณเป็น คนที่เขาอยากจะร่วมสร้างอนาคตด้วยกันนะไพ่สองถ้วยอะค่ะก็คือ เขารักคุณแหละ นะแล้วก็อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะคุณ โอ้โหเป็นพลังงานของเนื้อคู่ด้วยนะคุณอาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติของกันและกันก็ได้นะคะทำให้ รู้สึกผูกพันกันอย่างบอกไม่ถูกนะ แม้ว่าคุณจะเพิ่งเจอกันก็ตามนะคะคุณลองสังเกตดูนะว่าทำไมคุณ รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆนะคะรู้สึก คุ้นเคยเนาะ ช่วงเวลานี้นกมองว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะคะนกมองว่า ก็จะ มีสถานะ จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะจะได้ตกลงปลงใจนะคะเป็นแฟนกันสักทีนะคะหรือบางคนเนี่ย ก็ย้ายนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ใกล้กันมากขึ้น ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวราศีมีนค่ะ Temperance นะคะ มีพลังงานชาวราศีสิงห์ขึ้นมาด้วยนะคะ รักต่างวัยได้นะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หนึ่งดาบ คือบางทีคนคนนี้เขาอาจจะรู้ก็ได้นะคะว่าคุณมีกำแพงสูงนะปิดกั้นเขาไหมหรือ คุณกลัว บางสิ่งบางอย่างไหมคุณกังวลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอขยายไพ่แปดดาบนะคะ เขาโฟกัสที่คุณจริงๆนะคะเขาอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้แหละนะคะมีการอยากเดินทางมาเจออยากยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ใกล้คุณนะคะอยากเชื่อมต่ออยากเชื่อมโยงกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เขารักคุณค่ะอยากพิชิตใจคุณให้ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ อยากชนะใจคุณให้ได้ อยากมามอบความรักให้กับคุณนะคะคุณคือคนที่เขาสนใจมากที่สุดในเวลานี้ถ้าเกิดคุณแบบเพิ่งเจอกันเลยนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาคุณอาจจะเพิ่งเจอกันในบางคู่บางคนนะเขาก็จะแบบ เขาอยากเดินหน้านะคะคุณถูกใจเขานะคะเขาอยากพิชิตใจคุณคุณคือ The Empress ของเขาก็คือเหมือนคุณถูกใจเขาคุณใช่สำหรับเขานะคะเหมือนเขาได้เจอคน นางในฝันชายในฝันอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาเนี่ย หน้าตาดีนะคะมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเจ้าชู้ไหมแต่จริงๆใจเขาเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่คุณนะคะเนี่ยคุณอยู่ในใจเขาเสมอคุณคือหนึ่งเดียวคุณเป็นคนสำคัญแล้วก็อย่างที่นกบอกไปว่าคุณน่าจะแบบ ได้ใจเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะนะ พลังงานชาวธาตุลมขึ้นมานะคะเมถุนตุลกุมแล้วก็พลังงานของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาววันศุกร์เนาะ อยากมาเจออยากมาหานะคะอยากจะ action นะคะให้คุณเห็นนะพิสูจน์ตัวเองว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณว่าคุณเนี่ยสำคัญแล้วมีความหมายต่อใจเขายังไงนะคะ ถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเป็นยังไงก็คือรักนะคะรักคุณคุณมีความหมายต่อใจเขามาก ขอดู action ของเขานะคะสำหรับชาว ราศีมีน action ของใครคนนี้นะคะเดี๋ยวนกขอสับไพ่ก่อน action ของเขาล่ะคะ ไพ่ The Star นะคะมีพลังงานของคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะหรือคนที่โดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์เนาะ นกมองว่าเขาคาดหวังแล้วแหละในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาคาดหวังแล้วเขาก็ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะสมหวังให้ได้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกลนะคะคนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารนะคะหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะไพ่สองไม้เนี่ยเขาเริ่มมองอนาคต กับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเขาเริ่มมองอย่างมีความหวังคิดวางแผนแล้วว่าจะทำยังไงนะคะ จะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ เนี่ยบางคนคือเขาอาจจะ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักแล้วนะคะเขา อาจจะถอดใจกับความรักไปแล้วหรือตัวคุณเองก็ได้นะคือมีการที่กลับมามีความหวังนะคะกลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรัก ตัวเขาเองนะคะ มีอดีตแหละนะนกมองว่าเขามีอดีตเขาไม่กล้าที่จะรักเขากลัวเขาไม่มั่นใจเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะมีพลังงานของ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเนาะตัวเขาเองเนี่ยมีความกลัวอยู่ในใจมากๆนะคะกลัวเจ็บกลัวพังกลัวเสียใจอีกนะคะแต่การที่เขามาเจอคุณเนี่ย คุณทำให้เขาสงบนะคะคุณทำให้เขารู้สึกปลอดภัยคุณทำให้เขา รู้สึกสบายใจเหมือนเขาได้พักผ่อนเหมือนเขาไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วค่ะนะ กับความกังวลที่เขาเคยมีมานะ พลังงานชาววันอังคารก็ขึ้นมานะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร Action ของเขา ไพ่ The Sun นะโอ้ยนะ เนื้อคู่นะคะไพ่ของคนที่แบบ จะสมหวังในความรัก เขาก็คงทำทุกอย่างแหละเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนนะคะเขาจะทำให้คุณมีความสุขนะ คุณจะเป็นคู่ของเขา <laughs> นะคะไพ่ The Sun น่ะ ยังไงก็สมหวังสำเร็จในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะซึ่งเขาจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะนี่ก็เป็น action ของเขาเนาะ ขอดูไพ่อยากแนะนำหรืออยากบอกอะไรให้กับชาวราศีมีนนะคะในช่วงเดือนนี้ Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะอวยพรให้คุณในเรื่องของความรักนะคะหรือถ้าคุณเชื่อนะคะในเรื่องของการขอพรคุณสามารถไปอธิษฐานขอพรได้นะ ไพ่5เหรียญไพ่บอกว่าคุณกำลังจะได้เจอกับคนที่เขารักคุณนะคะรักแล้วก็ไม่ทิ้งคุณไปไหนนะ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่าน การเดินทางนะคะผ่านการท่องเที่ยวหรือความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักในรูปแบบใหม่ที่ คุณไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะความรักของชาวราศีมีนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะทุกการ support ให้กับช่องของเราค่ะขอบคุณจากหัวใจนะคะใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถที่จะ add ไลน์นะคะเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักมากๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ